สวัสดีสบายดี FC ทุกท่าน นี่ก็จ้องสองหนุ่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สองหนุ่มนี่โสดเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักมาหาข่อยได้เด้อ พอดีว่าสิจ่าวขายนะพี่น้อง
นึกว่ากล้องหน้า
สองคนนี่ข่อยสิจ่าวขายเด้อ ราคาพิเศษพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอันอยากได้ราคาหยังก็เว้ามาเลย อันนี้ก็บ่าวดังคม บ่าวเตอร์ อันนี้ก็บ่าวอันนั้น บ่าวสูงโยกเยก ดังคมคือกัน ราคาเป็นกันเองพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้พี่น้อง
บ่าวสูงโยกเยก ก็ถือเลย
อันนี้สูงโยกเยก อันนี้บ่าวเตอร์ดังคม บ่าวมหาสารคามเด้อนี่เด้อ ผู้นี้บ่าวไทยบ่าวลาวเด้อพี่น้อง สนใจบ่าวไทยก็ทักมา สนใจบ่าวลาวก็ทักมาเนาะ
เออ นะหาผู้สาวให้เตอร์แน่
หาแหละ
ผู้สาวจังว่าน้ำ
คัน
น้ำเบียร์เหีย
กะสิโปรโมทเด้อพี่น้องเด้อ โปรโมท คนนี้ก็อยากตื่นสวยแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เออ คนนี้ก็คือกันได้
คนนี้ก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ตื่นสวยคือกัน
คนนี้ก็ตื่นสวย เวลา
ตื่นสวย
อันนี้ผู้ใดรับได้ก็ทักมาเด้อ เวลาเขาตื่นก็พอดีเที่ยงเที่ยงอะไรพี่น้อง เที่ยงวันเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นมาแล้วเขาก็หากินแบบนั้นแหละ
อาชีพเขา
เนาะ กลางคืนละหาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใด
ผู้บ่าวขาเลาะ
จ้า ผู้ใดสนใจก็ทักสาวอ้นมาได้เด้อจ้าเด้อ ตื่นสวยพอๆ กันจ้า เนาะ
ผู้บ่าวขาเลาะเขา
เออ หันมาผัวข่อย ผัวข่อยก็ตื่นสวยคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนผัวข่อยเนี่ยก็ตื่นเวลาอยู่ 10 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย ทรงผมเฮ็ดใหม่นี่ก็ทรงหีควายพี่น้องเอ้ย ทรงบางระจัน หรือว่าคันเว้าง่ายๆ ก็ทรงหีควายนะ หีอันแบ่งหีควายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็กำลังสิตำข้าวปุ้นกับปลาสู่หมู่สู่คู่กิน สู่แม่น้อยกินเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าพากันซุมื้อนี่ บ่แม่นซุมื้อนี่ มื้อนี้ว่าจังซี่ซะ พากันได้ที่มาแล้ว แม่นบ่เฮ้ย ก็เลยว่า เอ้า ก็นางเลยสิจัดให้ จิตจัดสะใจเนาะ แก้ง่วง มะกอกมีเด้อ เอาบ่กอก ไปเอามะกอกก่อน
มาพี่น้องสิตำเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ผัวข่อยหล่อๆ พี่น้อง
ย่องข่อย
หล่อกว่าหมู่เด้อ เบิดในนี้หล่อกว่าหมู่ เออ เขาย่องผู้อื่นหล่อกว่า กูก็ถืกตีนมึงติ แม่นแล้วบ่พี่น้อง
ปลาแดกเฮือนพ่อเฒ่าเมแซ่บแซ่บ
ปลาแดกฝาเหลืองฝาแดงเบิดแล้ว
บ่ ปลาแดกโตลาวตำนะ แม่เฒ่าน้อย ปลาแดก
นี่ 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 ปลาแดกดิบก็ได้ แล้วแต่ อย่าให้เค็มเด้
อ ยาเราแล้ว เราไปซื้อยาสูบเรา
นี่มะเขือพวงเอาแล้ว หมากนาว หมากเล่นเอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่ผสมกันเลยเด้อพี่น้อง ปลาแดกดิบกับปลาแดกสุก
เฮ้ย
ปลาแดกสำเร็จรูป
มันอยากส้มๆเค็มๆแด่นี่ฮะ เขาบอก
พอปะ
จ้า พอแล้ว ใส่ได้ไหมหมากเล่นหมากนาวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อน ใจเย็นเด้อ ได้ใส่เบิด ข่อยเห็น ใส่เบิด ได้ใส่เบิดพี่น้อง น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาเพิ่มความหอม
มันเค็มนะ ยังใส่น้ำปลาอยู่ เอ้า ปลาแดกก็เค็มอีกแล้วบัดนี้ ปลาแดกฝาแดงมื้ออื่นสิไปซื้อก่อน ลืมละ
ตุกเท่าใดเฮ้ยปลาแดง
18 เด้อเฮ้ย
โอ้ แพงนะ ฝานี่จ้ะ
15
ปลาแดงแซ่บก่อนเนาะ
14 หรือ 15 อะ
เสือเมฆ อันนี้ เอาคือว่าตื่นแล้ว
เสือเมฆ
เมฆเอ้ย เมฆ
ใส่หยังแหน่แล้ว หมากเล่นเด้อพี่น้อง
หมากเล่น
ใส่มะกอกหมากหนึ่ง หมากนาวนำ
เออ เดี๋ยวเบิ่งหน้า เดี๋ยวเบิ่งหน้าว่า
เปลือกหลวงๆ แม่นบ่คิวหมากนาว กับเปลือก
หมากนาว
กับเปลือกสีเขียวๆ เลยคิว บ่เอาเปลือกลงนำ
ข่อยเลือกเอาแบบผสมอยู่ หมากนาวกับหมากเล่น หมากเล่น 35 บ่ ยังอยากแพงอยู่เด้
มะเขือพวงเราใส่เป็นหน่วยเลยพี่น้องเด้
อ เออ มะเขือพวงหมากเล่นใส่แล้ว
นี่มะเขือพวง
บ่ได้ปาดบ่เฮ้ย
โอ้ย ใส่เป็นหน่วยแล้วมะเขือพวง
แนวนี้บ่
ตำมันก็แตกเองเนาะ
ใส่แล้วหมากเล่นนะ ใส่แล้วปลาแดกค่ะ คันแต่งหล่อให้กว่านี้นี่ย่านผู้สาวมักพี่น้องเอ้ย ขนาดแต่งส่ำนี้ยังย่านผู้สาวมักอยู่ ว่าสิให้มันใส่โส่งขาดมื้อนี้ หากอยากอายคนเขาสิว่า ผัวไผนี่ ผัวนางอ้นใหญ่ว่า โอ้ อับอายขายขี้หน้า ใส่ข้าวปุ้นลงไปที่รัก ผักในถุงแดงนี่ล้างเรียบร้อยแล้ว จัดใส่ผ้าโต๊ะมา สู่หมู่สู่คู่กิน
ยังทันแล้วเลย
สู่น้องกิน
ยกข้าวปุ้นก่อนวันนี้
น้องเมฆก็นอนดึกเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้
ซื้อมามื้อใดเนี่ย
ซื้อมื้อเช้านี่ มวยข่อยเป็นตาแพงบ่พี่น้อง ข่อยเอามานึ่งข้าวพี่น้อง มันน้อย มันเตี้ยคือข่อยนะ มันแคระคือข่อย มานึ่งข้าว เป็นตาแพงดี แม่น้อย แม่น้อย งามบ่หวดข่อย
เออ งามตาแพงเลย
มียังชั่วมังหุงอยู่บ่นะ
70 70
ตำเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
70 พัน
แพงได้หวดน้อยนี่ค่ะ
ให้ได้อยู่หัวนะ อันหนึ่ง 90
เออ บ่ได้ถืกเด้อ หวดนี่เด้อ แพงเด้อ
แม่เฒ่าแขกก็มาเด้อพี่น้อง แม่น้อยก็มา
มานี่ อะโตยโตยโตย อะโตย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 
แซ่บหรือยัง มาข่อยซิม คือหยวกหน่อยเดียวหนึ่งอันนี้
เป็นไง
คือเค็มเฮ้ย
เค็มบ่
บ่ ข่อยบอกอย่าเค็มเด้อ ใส่อยู่น้ำตาลเนี่ย
ใส่แล้ว
เค็ม เอาผักใส่ผักกระโตก เทเลย เทเลย เทใส่ถาดขาว
ปลาแดกเพื่อนแม่เฒ่าน้อยมื้อไปตำแซ่บๆ เลยปลาแดก
ปลาแดกผาแดงได ตำข้าวปุ้นแซ่บ
บ่ ปลาแดกสำเร็จเลยไหม
ปลาแดกหยัง
นี่คือเสือใต้เก่า โอ้โห โอ้โห เฉยๆ โอ้โห เฉยๆ โอ้โห เฉยๆ หยองกัน หยองกัน แม่ แม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จืดจ้าพี่น้อง พ้อกันกลางยามกลางค่ำกลางคืน จ้ะ ไอติมเพิ่นก็มาหลิ้นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหลิ้นนำน้องเมฆ หลิ้นนำลูก ไปก่อน บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อเช้า
ว้าย